สวัสดีครับ วันนี้พ่อคา พาเลาะ สิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับ ย่าพ่อปู่ ย่าพ่อปู่ เฒ่าดำนะครับ ซึ่งเป็น เจ้าปู่ ที่รักสมรักษา พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้าน นะครับ อันนี้ใส่มันนี้ใส่พาหนะ มา คนเดียวครับมอเตอร์ไซค์คู่ พาไปพามา <laughs> อ้าวท่านผู้ชมครับ จังไดล่ะมื้อนี้สิพามาขอโชคขอลาภเด้อท่านผู้ชมเด้อ ครับมื้อนี้จะมาขอโชคมื้อนี้ตรงกับวันศุกร์พอดีพอดีครับท่านผู้ชมครับตรงกับวันศุกร์นะครับ ไอ้พ่อค้าพาเราได้หน้าที่งามนะครับเนาะเอา สิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภไปนำกันครับผม มาร่วมกันขอโชคขอลาภนะครับ เดี๋ยวหยิบเอาสิ่งของก่อนครับผม เอาของกันครับนี่ ของที่เอามาเตรียมที่มาขอโชคขอลาภนี่ เอ้ยนี่ครับโอ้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 นี่ครับ สิ่งของเตรียมจะมาขอโชคเอาไปเลยท่านผู้ชมครับได้น้ำแดงน้ำส้มมา ถวายปู่นะครับผมอีบยาพ่อปู่ อามาดำนะครับ รักสมรักษา ให้บ้านให้เมืองเอาครับวันนี้มาขอโชควันศุกร์พอดีพอดีครับตรงกับวันศุกร์พอดี ตรงกับวันศุกร์มาขอโชค <coughs> ตรงกับวันศุกร์พอดีวันที่หนึ่งเดือน กรกฎาคมนะครับ ที่พ่อข้าพาเราะ มาหอดมาถึงแล้วปู่เอ้ยอนุญาตบาทคำนะครับเด้อ เอาสิตั้งกล้องก่อนครับผมแล้วก็จะขอโชค เนาะครับเนาะตั้ง เออปู่เอ้ยพ่อปู่ ดำก็ได้มื่อนี้พ่อข้าพาเราะเด้อครับเด้อ จะมาขอพึ่งพาบารมีใบบุญ มาขอโชคขอราบวันนี้ตรงกับวันศุกร์ครับปู่ ตรงกับวันศุกร์นะครับมาคนเดียวครับผมเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ มาคนเดียวก็เก่าเลยครับไปหม่องได้แกะคนเดียวครับ อ่าบ่ใครมีทีมงานหรอกครับผม แต่ย่ามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีอยู่หรอกครับแต่ว่ามาขอโชคขอลาภ บ่มีทีมงานครับผม มาพึ่งพาบารมีใบบุญของปู่ เลยนะครับผม เมื่อนี้ ที่พ่อข้าพระได้นำ น้ำส้มนะครับน้ำดื่มน้ำส้มเป็นเครื่องสักการะบูชานะครับผมเอา มาขอโชคมาในตรงกับวันศุกร์ครับผมนี่พ่อปู่ เฒ่าดำ อ่ามาเพิงใบบุญนะครับเด้อมานี่มาเพิงโชคเพิงลาภนั่นพ่อปู่นี่แหละ อ่ามันอ่า อ่าวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ้าวมานี่ อ่าถวายน้ำดื่มกันนะครับเนาะอ้าว อิมัง สุปะพยัญชนะสัมปนังสาเลนังโอทุนังพุทธกังวรังพุทธกังอ้าว ขอถวายน้ำเป็นเครื่องสักการะ บูชานะครับเนาะโอ้ยน้ำดื่มครับน้ำส้มนะครับผมปูเอา ถวายน้ำส้มไว้ครับผม ถวายน้ำส้มปูเลยนะครับผมเอาง่ายๆเด้อครับเด้อมานี่เด้อ พ่อข้าพระคนเดียวครับผม ขอโชควันนี้ตรงกับวันศุกร์ ตอนเย็นด้วยนะครับผม วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรดพิจารณาญาณในการรับชมด้วยนะครับเอา มอหอแล้วก็บ่ได้ลีลาทาที่หยังดอกครับผู้ขา เย็บเอาขันดอกไม้ทันทีเลยปูเด้อ อันนี้เด้ออีพ่อปูเขา อีพ่อปูดำอีพ่อข้าพระลูกในบ้านบ้านนั้นสวนนี่แหละครับผม เคยมาเพิงผ้าบารมีอยู่ สองครั้งแล้วครับครั้งนั้นก็ ก็ว่าเป็นยังบุญยังคุณอยู่ปูเอ้ย อ่า ก็ว่าเป็นยังบุญยังคุณอยู่แล้วครับครั้งนั้นก็ได้ปูก็ให้ไปอยู่ แต่ว่าคนเบียร์น้อยหอยน้อยบ่มีเงินซื้อน้ำเพิ่นนะครับ แต่ว่าขอไป ฝากหมู่ฝากขวบนี่หรอกครับอืมคนเบียร์น้อยหอยน้อย พอนี้ปัจจัยไสยทานซื้อน้ำเพิ่นหรอกครับผม เออ ขอแต่ว่าปูให้แม่นๆกงๆคักๆเด้อ เพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอเพื่อท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ตอนเย็นนะครับตอนเย็นก็มี โชคอยู่นะครับ ตอนวันที่หนึ่ง กรกฎาคมก็มีโชคนะครับปู่เอ้ย คนผู้เดียวกระเทียมรีบครับเดี๋ยวจุดถูกจุดเทียม ขอบูชาดอกไม้ บูชาพี่พ่อปู่ก่อนมาคนเดียวแล้วครับผม เอาคือเก่าครั้งเลยปู่เด้อเอาแม่นแม่นเจ๋งเจ๋งปังปังอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าขึ้นอย่าลงเด้อปู่เด้อ เอาตรงๆเลยครับไปสิบบัญชาให้หาบรรลือแล้วครับปู่เด้อโอ้มื้อนี้อากาศดีครับผม บ่ล่มแล้วก็บ่เอาบ่ห่อนเท่าที่ควรนะครับอากาศดีอยู่ปู่เอ้ย เป็นหมากเป็นหน่วยเด้อเป็นหมากเป็นผลเด้อปู่เด้อ เอา อ่าใส่ถูกเดี๋ยวก็จะไปเที่ยงไปเที่ยงแล้วก็จะไปถูกกับผู้ขา ปู่เอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดนะครับตรงเป๊ะหลุดอืมให้สิบบัญชาหาไปเลยอะปู่ เรากะ มีสุขมีราบ กะ สิ มีทุนมีห้อนมา อุปถัมภ์กับสู้ปู่จ้า มา เออขอให้ใต้มีโชคมีลาภกับพ่อและปู่ อ่อนต่อไป อ่า ขอแต่ว่าให้ได้ปู พ่อข้าพระขอเพิ่งผ้าใบบุญเด้อปูเด้อ เอาสิบบันซาหาบันลือละเขาก็ว่าปูนี่แล้ว อ่าที่ว่าให้โชคให้ลาภหนึ่งสองสามสี่ อ่าปูเด้อจุดถูกจุดเทียนอันนี้คือไม่ ไม่เซมซี่ครับผมเสียมาเสียงเอาโชคเอาลาภ วันนี้ตรงกับวันศุกร์พอดีนะครับ วันศุกร์ตอนเย็นก็มีโชคเลยนะครับวันที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคม ก็มีโชคครับเป็น อ่า สลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยของเราเนี่ยครับเพื่ออุดหนุนครับเพื่ออุดหนุน คำจุนรัฐบาลไทยแล้วครับเนาะรางวัลที่หนึ่งและเลขท้ายสองตัวนะครับผมของรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนะครับ ของสลาก กินแบ่งของรัฐบาล แนวทางของรัฐบาลครับผม จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ มีขันดอกไม้ บูชา พระคุณพระรัตนตรัยเจ้าปู่เจ้าย่า เอานี่พ่อข้าพ่อเรา อ่า ครับผมเนาะเอาเอาเอาเตรียมตัวแล้วไปที่ไหน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตระหังพุทโธนะโมพุทธยะปตพีคงคาปภุมเทวา ขอขมามิหังโอ้ขันดอกไม้ขันนี้ขอคารวะเทพเจ้าขอคารวะพระพุทธ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าผู้คารวะ ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองคำที่สองขอคารวะเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้าทวดพ่อปู่ดำ ผู้รักสมรักษาสถานที่แห่งนี้มือนี้พอข้าพระเราะมาคนเดียวปู่เอ้ยอย่าตื่นอย่าถ่วงอย่าถ่วงอย่าถาม ขอมาเพิงผ้าบารมีใบบุญเกี่ยวกับถูกกับปรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ อ่าของรางวัลที่หนึ่ง เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม กาเมื่อนี้ก็เป็น วันศุกร์พอดีครับขอโชควันศุกร์ไปพร้อมกันให้ปู่เด้อยังไงก็ได้อ่าโปรดภายยาขึ้นยาลงให้ตรงเปี้ยอย่าเพี้ยนซ้ายอย่าเพี้ยนขวาเด้อปู่เด้อให้ตรงเปี้ย ขอให้เป็นหมากเป็นผลในสมนึกสมปรารถนาได้อปู่เด้อ ขอให้ได้เป็น ความหวัง อ่า ที่ตั้งใจตั้งตั้งอกตั้งใจมาหาปู่ที่พ่อปู่ดำ ผู้รักษา ไฟฟ้า ผู้รักษาบาทรักษาเมี่ยง อายุเย็นเป็นสุขเอามีขันหาคารวะนะครับพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาเด้อพุทธสาธุ อ่าผู้ขาขอบูชาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือไม้เสี่ยงโชคครับ ภาษาคนเขาเรียกกันว่าไม้ไม้ซิมซีไม้ซิมซี ไม้ซิมซีครับไม้ซิมซีเสียงไม้ซิมซี อันนี้เอามาไว้ให้ปูเพื่อให้ปูเบิ่งว่าไม้ตัวนี้มันมีรางวัลครบพอดีครับมีรางวัลครบพอดีนะครับไม่ ไม่หลุดแล้วก็ไม่เกิน มีอยู่นี่ที่ไม้พอดีพอดีปูรางวัลก็อยู่นี่แหละครับ ให้ปูเบิ่งแล้วกับเบิ่งแง่งแล้วก็สังเกตสังกา ที่พ่อคาพาเลาะสั่นแล้วก็ขอให้เป็น โชคเป็นลาภ อ่าเป็นที่พึงพอใจ เลข รางวัลที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแนวทางของรัฐบาลไทย นะครับ เอาปูรับทราบเนาะปูเนาะโอ้ยลืมถอดหมวกขออนุญาตบัตรคำปูโอ้ยอนุญาตบัตรคำครับลืมถอดหมวกลืมถอดหมวกเอาถอดแล้วครับบัตรนี้ถอดแล้วถอดแล้ว โอ้เนาะอืมลืมลืมปูอนุญาตบัตรคำมาโหสีกรรมเด้อครับเด้อ เออปูเด้อบัดทีนี้ อีพอข้าพาเราสิเริ่มสั่นแล้วครับนี่คือไม้เด้อปูเด้อ ขันมันแมนขันมันใช่ โตดีโตดังโตที่เป็นทุนเป็นห้อนโตที่เป็นเงินเป็นคำโตที่หมากเป็นหมากเป็นผลโตที่เป็นหมากเป็นหน่วยช่วยกรุณาดึงมาถอดออกมา เลข ท้ายสามตัวบนสองตัวล่างของแนวทางของรัฐบาลนะครับผม วันนี้ก็คือวันศุกร์ ก็ขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะครับผมเอา เพื่อเป็นแนวทางโปรดพิจารณาญาณในการรับชม รับฟังเด้อท่านผู้ชมไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะครับผมเอาปูเด้อเริ่มแล้วครับผม เอาตัวแมนตัวใช่เด้อปูเด้อ ตัวว่าแมนตัวว่าใช่ปูจะเอาออกมาเด้อปูเด้อ นั่นออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ ออกมาแล้วแน่ ท่านผู้ชม ได้เลขสามครับ โอ้ไปอัน มองไหนก็เห็นแต่เลขสามปูเอ้ย จะส่วนมาก เอาเอาอีก ปู เอาตัวแมนตัวใช่ครับปูเด้อ ตัวไม่ใช่ตัวไม่แม่นตัวไม่ฝังตัวไม่สิงตัวไม่เป็นหมากเป็นผลตัวไม่เป็นหมากเป็นหน่วยตัวไม่เป็นเงินเป็นคำยาเอาออกมา เอาตัวใช่ตัวแม่น นั่นออกมาอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอา เลขเจ็ดครับผม เอาปูได้สองไม้แล้วครับ ได้สองไม้แล้วผู้ขา เอาอีกยังไม้น้องปูเนาะ เอาอีกยังไม้ยังไปสิไปเอาสองไม้สุดท้ายครับ ว่างานได้สามกับเจ็ดเลยปู บัดที่นี่ปูสิเปลี่ยนแปลงบ่ เอาอีกไม้ที่สามนะครับเด้อ เด้อปูเด้อเป็นยังบุญยังคุณ อ๋อปูดำเด้อ เออปูเด้อ ไม้ที่สามครับไม้ที่สาม เออ นี่ สามเจ็ดแล้วมันมาสาม ท่านผู้ชม เอา ปู ไปสั่นแต่มองได้ก็ได้แต่เลขสามใส่ส่วนมากมันเป็นยังไงเนาะบัดนี้นะปูเอา บัดนี้สิเอาสองตัวเลยปู เอาแค่สองตัวนะครับ ขอให้ปู่จงพิจารณาให้ดีนะครับสองตัว นะครับเอาสองไม้เด้อบัดนี้ปูเด้อ เอาสองไม้ครับเอาหนึ่งสองสาม เอาสองไม้ครับ จะเอาหลายไม้เด้อปูเด้อบัดนี้เอาสองไม้ครับ เอาสองไม้สุดท้ายนะครับผม เอาสองไม้สุดท้ายนะปูเด้อ เอาสองไม้สุดท้ายครับ เอาสองไม้สุดท้าย นั่นออกมาแล้วท่านผู้ชมครับ สองไม้สุดท้ายบัดนี้นี่อันนี้ไม้แรกคือเลขหกครับ ไม้แรกคือเลขหกนะครับเอา เลขไม้เดียวครับปู ตอนแรกได้สามเจ็ดแล้วก็สาม มาขอสองไม้บัดนี้ออกเลขหกครับ เอาเริ่มเลยปู ไม่ตรงไม่แมนเด้อปูเด้อไม่แมนต้องเอาออกเด้อครับเด้อไม่ว่าแมนได้ออกมาเอาไม่อยู่แล้วครับผม พี่น้องครับขอสองไม่ว่างหันเลขหก บาทนี้กลายเป็นเลขศูนย์เอา อวสานในการเสียงสูกเสียงหลับปูเอ้ยแนวทางของรัฐบาล ไทยนะครับเนาะแนวทางของรัฐบาลไทย สามตัวบนสองตัวล่าง เพื่อฝาก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ของอีพ่อคาพาเลาะผู้เพิ่นรับชมขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกคู่ทุกคนที่รับ ชมรับ ฟังรับเบิ่งอีพ่อคาพาเลาะขอให้ท่านมีโชคมีลาภทุกคู่ทุกคนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นมีโชคมีลาภทุกคู่ทุกคนเพื่อจะ ได้ มีทุนมีหอนมาบูรณะปฏิสังขรณ์ปู่ ขันมีโชคมีลาภก็จะได้นำเครื่องสักการะบูชามาเซ่นไหว้ปู่สันตัวสนับสนุนอีพ่อคาพาเลาะด้วยครับเด้อ ถึงผมสีเบี้ยน้อยห้อยน้อย คนดูหน่อยก็ขอให้ปู่เนี่ยคำชู่หนุนทรงขึ้นเด้อปู่เด้อมื้อนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของอีพ่อคาพาเลาะก็สิ้นสุดลงณขณะนี้เนาะเอวังก็มีโดยประการฉะนี้เด้อปู่เด้อพุทธคลาวตาธรรมคลาวตาสังฆคลาวตาคลาวะปู่ เทพเจ้าเล่าเทวดานั่งแม่ธรณีที่อีพ่อคาพาเลาะแต่ย่างก้าวมาขอโชคขอลาภมาเทียบบ่ถืออกถือใจประการใดขออโหสิกรรมแก่ผมอีพ่อคาพาเลาะนะครับเด้อสาธุครับผม เอาท่านผู้ชมครับ การขอโชคขอรับก็สิ้นสุดลงแล้วครับเนาะ อัน สาม สามไม้แรกก็มีสามมีเจ็ดมีสามครับ บัดนี้เนี่ยมาขอบนสองไม้ก็ได้หกกับศูนย์ครับเอามีสำเนียงแหละครับขึ้นลงเป็นของธรรมดาเนาะครับเนาะเอาโปรดพิจารณาญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม